แกเขาไม่ไหวแล้วเขาปวดท้องประจำเดือนเนาะ
เอา
อย่าหาทำวันนี้นะครับผมจะเดินจากตลาดเมียงดงสถานที่ท่องเที่ยวสุดฮิตของคนไทยไปโซลทาวเวอร์ที่อยู่บนยอดเขาห่างจากที่นี่ประมาณชั่วโมงกว่าโดยการที่ผมจะเดินอย่างเดียว
ปวดท้องเมน
อ้าว
เริ่มจะมีปัญหาการเดินแล้วครับ
เดินยังไงให้ถุงเท้าไหล
นั่นน่ะสิ
เฮ้ย
ตอนนี้พอเริ่มเดินขึ้นเขามาพื้นก็กลายเป็นน้ำแข็งแบบนี้เลยอันตรายมากครับอาจจะลื่นหัวแตกได้
เอาว่ะ โคตรชัน
เราเพิ่งเดินมาได้สี่สิบเมตร
หลังจากขึ้นตีนเขามาก็เจอกับบันไดล้วนหนึ่งกิโลเมตรหลังจากผ่าตัดคุณหมอก็แนะนำให้ผมเดินเยอะๆนะฮะน่าจะได้ยุบบวมไวๆนี่ก็ถุงเท้าไหลละมันคือโรคอะไรเนี่ยเห็นแบบนี้มันจะถึงนะแต่โคตรไกล เจ้าอุงก็ปวดท้องเมนซะด้วยดิไม่น่าพามาเลยอ่ะจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
จะถึงแล้วทุกคน
เหนื่อยไม่เหนื่อยฟังจากเสียงหอบดิทุกคนในที่สุดไว้แกในที่สุด
เย้
อากาศติดลมไม่สนใจเราโคตรร้อนเลยข้างบนสวยมากครับพวกเราก็เลยซื้อตั๋วจะไปชมวิวกันระหว่างขึ้นลิฟต์โคตรอลังการ และนี่ฮะก็คือวิวด้านบนเห็นกรุงโซลทั้งหมดเลยสวยมากและกล้องนี้แหละคือความอันตรายของที่นี่เพราะว่ามันซูมไปเห็นถึงดาวอังคารดูนั่นสิครับถนนที่ผมเดินกันมาตั้งแต่แรกยังเห็นชัดขนาดนี้ไม่ต้องพูดถึงห้องที่คุณนอนกันในโรงแรมฝากถึงคนไทยที่มาพักแถวนี้รบกวนระวังด้วยนะครับมาที่นี่จะพลาดกิจกรรมนี้ไม่ได้กิจกรรมของคู่รักเขียนแล้วล็อกแล้วคุณก็จะรักกันตลอดไปดังซีรีส์กีเหลาบอกเลยที่นี่ชื่อคนไทยเยอะมากเลยนะครับ
แกอยากซื้อแกต้องเขียน
เอาละถึงช่วงเวลาที่ต้องสารภาพความในใจซะแล้วสิ
เดี๋ยวคืออะไรทำหน้าไม่พอใจ
เดี๋ยวทำไมต้องแขวนสูงขนาดนั้นกลัวคนมาเจอเหรอและนี่ก็คือขาลงของเรา
มีกระเช้ารับส่งด้วยเหรอเนี่ย
เฮ้ยมีกระเช้าก็ไม่บอก
โอ้